ถึงโปรแกรมบริหารร้านค้าร้านอาหารรีสอร์ทต้อง BSS Post Thailand จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดลด50%ด่วนโทรเลย0894615432 0894615432พร้อมให้บริการทุกท่านอย่างเป็นกันเอง ความเชื่อความศรัทธาพุทธคาาถามหาอาคมครูบาอาจารย์ท่านให้มันสวดมันภาวนาจะเกิดคุณนักแหล่สวดอย่างไรบูชาอย่างไรขอเชิญทุกท่านไปรับชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อใหการสวดมน ของพุทธศาสนิกชนทุกๆท,ท่านเป็นไปอย่างราบลื่นและไม่ติดขัดกับโฆษณาทางช่องของเราจึงได้ปิดกั้นโฆษณาทุกรูปแบบเพื่อให้ทุกท่านได้สวดมนต์ได้อย่างสงบและมีสติเพื่อประโยชน์ของทุกท่านสืบเนื่องต่อไปหากมีท่านหนึ่งท่านใดต้องการสนับสนุนช่องของเราท่านสามารถบริจาคได้ ตามบัญชีด้านล่างของวิดีโอได้เลยครับขอบุญกุศลทั้งหลายยงมีกับทุกท่านเทิดสาธุสาธุสาธุาธข้าพเจ้าขออาราธนาบาร,รมี30มสิบทัศขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จนิพพานไปแล้วมากยิ่งกว่าเม็ดปวดเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้ง4ี่ ด้วยเดชะพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพพระบารมีพระโพธิสัตว์พระปัจเจโพธิสัตว์เจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายและพระบารมีขององค์พระสมณะโคโดมบรมคูอีกทั้งองค์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง16ชั้นฟ้า15้าชั้นดิน14ชั้นบาดาลขอท่านทั้งหลายได้โปรดส่งพลังมาประสิทธิอย่างตัวข้าพเจ้า เพื่อให้การสวดพระคาถาบทนี้มีความสำเร็จและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถินสาธุสาธุสาธ,สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสกาเรนะฉันทะสระเถรังปูเชมิเตชะสุเนมะภูจนาวิเวมะอะอุอะรังพุทโธโรกะวิทูพุทธังสัตรัตตนะปการังอัมหากังสระนังขัจฉามิสุสุรระทาทาโสโส ổ นะโมพุทธายะ โธภะบังธรรมโมภะบังสังโฆภะบังพระพุทธอยู่ข้างหลังพระอรหังอยู่เบื้องหน้าตรงกลางคือตัวข้าพเจ้ามหาเตชาพระวันตุเมอิมินาสกาเรณนะฉันทสารเถรังปูเชมิเตชะสุเนมะภูจนาวิเวมะอะอุอรหังพุทโธโรกะวิทูพุทธัง สัตรัตตนะปการังอัมหากังสรนังคัจามิสุสุระระทาทาโสโสนโมพุทธายะพุทโธพระบังธรรมโมพระบังสังโฆพระบังพระพุทธอยู่ข้างหลังพระอรหังอยู่เบื้องหน้าตรงกลางคือตัวข้าพเจ้ามหาเตชาพระวันตุเมอิมินาสกาเรนะฉันทะสรรเถรังปูเชมิ เตชะสุเนมะภูจนาวิเวมะอะอุอรหังพุทโธโรกะวิธูพุทธังสัตรัตตะปการังอัมหากังสรนังขจฉามิสุสุระระทาทาโสโสนโมพุทธายะพุทโธพระบังธรรมโมพระบังสังโฆพระบังพระพุทธอยู่ข้างหลังพระอรหังอยู่เบื้องหน้า ตรงกลางคือตัวข้าพเจ้ามหาเตชาพระวันตุเมอิมินาสกาเรณะชันทะสระเถรังปูเชมิเตชะสุเนมะภูจนาวิเวมะอะอุอะหังพุทโธโรกะวิทูพุทธังสัตรัตตะปการังอัมหากังสรนังขัจามิสุสุระระ ทาทาโสโสนโมพุทธายะพุทธโธพระบังธรรมโมพระบังสังโฆพระบังพระพุทธอยู่ข้างหลังพระอรหังอยู่เบื้องหน้าตรงกลางคือตัวข้าพเจ้ามหาเตชาพระวันตุเมอิมินาสกาเรณนะฉันทะสระทรารเถรังปูเชมิเตชะสุเนมะภูจนาวิเวมะอุ อรหังพุทธโธโรกะวิทูพุทธังสัตรัตตะปะการังอัมหากังสรนังขจฉามิสุสุระระทาทาโสโสนะโมพุทธายะพุทธโธพระบังธรรมโมพระบังสังโฆพระบังพระพุทธอยู่ข้างหลังพระอรหังอยู่เบื้องหน้าตรงกลางคือตัวข้าพเจ้ามหาเตชาพระวันตุเม อิมินาสกาเรนะฉันทะสระเถรังปูเชมิเตชะสุเนมะภูจนาวิเวมะอะอุอรหังพุทโธโรกะวิทูพุทธังสัตรัตตนะปการังอัมหากังสรนังขัจามิสุสุระระทาทาโสโส ổ นโมพุทธายะพุทโธพระบังธรรมโมพระบัง สังโครพระบังพระพุทธอยู่ข้างหลังพระอรหังอยู่เบื้องหน้าตรงกลางคือตัวข้าพเจ้ามหาเตชาพระวันตุเมอิมินาสกาเรนะฉันทะสารเถรังปูเชมิเตชะสุเนมะภูจนาวิเวมะอะอุอรหังพุทโธโรกะวิทูพุทธังสัตรัตตนะปะการัง อมหากังสรนังขจามิสุสุระระทาทาโสโสนโมพุทธายะพุทธทรพระบังธรรมโมพระบังสังโครพระบังพระพุทธอยู่ข้างหลังพระอรหังอยู่เบื้องหน้าตรงกลางคือตัวข้าพเจ้ามหาเตชาพระวันตุเมอิมินาสกาเรณะฉันทะสระเถรังปูเชมิเตชะ สุเนมะภูจนาวิเวมะอะอุออรังพุทโธโรกะวิทูพุทธังสัตรัตตะนะปการังอัมหากังสรนังคขจามิสุสุระระทาทาโสโสนะโมพุทธายะพุทโธพระบังธรรมโมพระบังสังโฆพระบังพระพุทธอยู่ข้างหลังพระอรหังอยู่เบื้องหน้าตรงกลางคือตัวข้าพเจ้า มหาเตชาพระวันตุเมอิมินาสกาเรนะฉันทะสระเถรังปูเชมิเตชะสุเนมะภูจนาวิเวมะอะอุอรหังพุทโธโรกะวิทูพุทธังสัตรัตตะนะปการังอัมหากังสรนังขัดฉามิ สุสุระระธาทาโสโสนะโมพุทธายะพุทโธพระบังธรรมโมพระบังสังโครพระบังพระพุทธอยู่ข้างหลังพระอรหังอยู่เบื้องหน้าตรงกลางคือตัวข้าพเจ้ามหาเตชาพระวันตุเมข้าพเจ้าขออารัธนาบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆองค์พระปัจเจพุทธเจ้าทุกๆองค์พระโพธิสัตว์ทุกๆองค์ พระอรหันตุทุกพระองค์พระธรรมและพระอริสงฆ์ทั้งหลายอีกทั้งองค์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลขอท่านทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้าสําเร็จดังใจดังสมประสงค์ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆได้พบเจอแต่ความดีได้พบเจอแต่กัลยามิตีดีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถินสาธุสาธุสาธุ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกําลังใจให้เราด้วยนะครับคิดถึงโปรแกรมบริหารร้านค้าร้านอาหารรีสอร์ทต้อง BSS Post Thailand จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดลด50%ด่วนโทรเลย0894615432 0894615432 หอมให้บริการทุกท่านอย่างเป็นกันเอง